อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
คำถามสำคัญของเมสันเมาท์หลังการกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่แมนยู เมสันเมาท์กลับมาลงสนามช่วยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกครั้ง ในเกมแดงเดือดศึก FA คัพรอบควอเตอร์ไฟนอลที่พวกเขาสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลคู่ปรับสำคัญได้ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ เขาจะสามารถก้าวมายึดตำแหน่งตัวจริงในช่วงโค้งสุดท้ายเพื่อช่วยทีมลุ้นอันดับ 4 ในพรีเมียร์ลีกรวมถึงแชมป์เดียวที่เหลืออยู่อย่าง FA คัพได้หรือไม่ ซีซั่นแรกของแข้งวัย 25 กับสโมสรใหม่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลและต่อเนื่องมาจนเข้าสู่ปีใหม่ และเพิ่งกลับสู่ทีมเมื่อเดือนก่อนนี่เอง ไม่น่าเชื่อชีวิตของเมสันเมาท์จะหกเขมรตีลังกาได้ขนาดนี้ จากการที่เป็นตัวหลักของเชลซีมาหลายปี แต่วันนี้เขาเป็นคนที่แทบจะถูกลืมจากแฟนบอลแมนยู แต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมแพ้ และสามารถเรียกความฟิตกลับสู่ทีมชุดใหญ่และลงเล่นในเกมสำคัญอย่างแดงเดือดกับลิเวอร์พูลแถมยังสามารถเอาชนะได้อีกด้วย ถือเป็นนิมิตหมายอันดีไม่น้อยสำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่งที่แทบจะหาโอกาสลงเล่นได้ยากในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามอลันสมิธอดีตกองหน้าปีศาจแดงได้ออกมาเตือนรุ่นน้องรายนี้ว่า ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่เขาจะกลับมาจับจอง11ตัวจริงได้โดยทันที หลังจากหายหน้าไปนานหลายเดือนแบบนี้ ที่พูดเช่นนั้นเป็นเพราะตัวสมิธเองก็เคยประสบปัญหาบาดเจ็บครั้งใหญ่มาแล้วเหมือนกัน ตอนที่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแม้ว่าเจ้าตัวจะรับการคาดหมายว่าจะเป็นกองหน้าตัวหลักของทีม แต่ด้วยการบาดเจ็บหนักทำให้เขาสูญเสียโอกาสนั้นไปอย่างน่าเสียดาย เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการออกตัวที่ยากลำบาก ไม่เฉพาะกับเขาเท่านั้น แต่ในเวลานี้มีความกดดันมากมายที่ถาโถมใส่นักเตะที่เข้ามาใหม่ในซีซั่นนี้ ผมไม่รู้จักเมสันเมาท์เป็นการส่วนตัวหรือรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แต่เขาก้มหน้าก้มตาทำงานหนักและพยายามสร้างอิมแพคต่อทีม แต่จากนั้นก็ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับนักเตะทุกคน โดยเฉพาะเมื่อคุณเพิ่งจะย้ายมาและต้องการเข้ากับทีม ทำให้ดีที่สุดและพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณนั้นดีพอสำหรับทีม มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่คุณจะต้องทำเมื่อคุณได้รับบาดเจ็บและกลับมาเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองต่อคนอื่น ถ้าคุณเปิดตัวดีและโชว์ฟอร์มได้ดี มันก็จะง่ายกว่านี้มากในการปักหลักในทีม แต่ผมว่าเขาคงไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นหรอก นี่คือคำเตือนจากคนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกัน ซึ่งสมิธเองก็คงไม่อยากให้แข้งรุ่นน้องรายนี้ ต้องเป็นเหมือนกับเขา นั่นคือการจบไม่สวยกับการค้าแข้งในฐานะนักเตะปีศาจแดง ดังนั้นทุกอย่างจึงอยู่ที่ตัวเมสันเมาท์เองว่าการกลับมาครั้งนี้ เจ้าตัวจะทำได้ดีและยืนหยัดอยู่กับทีมได้นานแค่ไหน เฟลานี่ยอมรับแมนยูยุคเดวิดมอยเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในอาชีพการค้าแข้ง มารุยานเฟลานี่อดีตกองกลางทีมชาติเบลเยียมยอมรับว่าแมนยูไนเต็ดในยุคของเดวิดมอยนั้นเป็นช่วงเวลาการค้าแข้งที่ย่ำแย่ที่สุดของเขาแล้ว ปีแรกที่แมนยูไนเต็ดเป็นเรื่องยากมากสำหรับผมเพราะอย่างที่คุณพูดผมเป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกหลังจากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ผมพูดตามตรงและบอกเสมอปีแรกมันยากมากสำหรับผมแต่สำหรับทีมด้วยเรามีฤดูกาลที่ย่ำแย่คุณก็รู้ มันเป็นฝันร้ายมาหลายเดือนมันไม่ง่ายเลยเมื่อคุณตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นสภาพจิตใจก็ไม่ดีนักมันไม่ง่ายเลย ผมเล่นให้กับเอเวอร์ตันมา5ปีทำได้ดีมากผมได้รับความเคารพจากทุกคนจากนั้นคุณก็ย้ายไปสโมสรใหญ่และด้วยสภาพจิตใจและมันยากเพราะฟุตบอลของคุณไม่เหมือนเดิม คุณรู้ไหมว่าสำหรับผมแล้วนั้นมันเป็นฤดูกาลที่แย่ที่สุดในอาชีพเป็นปีแรกในแมนเชสเตอร์สภาพจิตใจก็เช่นกัน ดาวเตะวัย36เพิ่งแขวนสตั๊ดได้ไม่นานหลังอยู่ค้าแข้ง5ปีในประเทศจีนเขาได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับ MUTV โดยพูดคุยถึงตอนที่ยังเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด เฟลานี่อธิบายว่าแฮปปี้ที่ย้ายจากเอเวอร์ตันมาอยู่กับแมนยูแต่เขาก็ต้องดิ้นรนในการปรับตัวให้เข้ากับความกดดันในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เพราะเพิ่งเปลี่ยนกุนซือจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาเป็นเดวิดมอย แฟนแมนยูรอชมอันโตนี่บินไปซ้อมส่วนตัวถึงโปรตุเกสหวังเค้นฟอร์มเก่ง มีรายงานว่าอันโตนี่ปีกค่าตัวแพงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางไปฝึกซ้อมส่วนตัวที่โปรตุเกสเพื่อหวังกลับมารีดฟอร์มเก่งอีกครั้ง นรุกบราซิเลียนทำประตูสำคัญในการช่วยแมนยูพลิกเอาชนะลิเวอร์พูล 4-3 ในเกมรอบก่อนรองชนะเลิศศึกเอฟเอคัพก่อนพักเบรกทีมชาติ อย่างไรก็ตามผลงานของเขายังไม่พอเพียงที่จะเอาชนะใจโดริวัลจูเนียร์กุนซือทีมชาติบราซิลทำให้ดาวเตะวัย 24 ไม่มีชื่อในแมตช์กระชับมิตรทีมชาติพบกับอังกฤษและสเปน แต่ถึงกระนั้นแอนโทนีก็ไม่ปล่อยให้พักเบรกทีมชาติของเขาเสียเวลาเปล่าตามรายงานจากเดลิเมลระบุว่าเขาซ้อมเสริมทักษะและรักษาความฟิตที่ฟิสิโอคลินิก เมืองอันโด่งดังในประเทศโปรตุเกสโดยมีเจ้าเปโดรซิลวาเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัว นับตั้งแต่ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัว 85.5 ล้านปอนด์ในปี 2022 เขาก็ต้องดิ้นรนสร้างอิมแพคกับแมนยูไนเต็ดโดยทำได้เพียง 10 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 74 นัดรวมทุกรายการ อันโตนี่หวังกลับมาลงสนามให้กับปีศาจแดงอีกครั้งหลังพักเบรกทีมชาติโดยมีเกมพรีเมียร์ลีกพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 30 มีนาคมนี้ แมนยูสนดึงกุนซือวูฟเข้ามารับบทบาทสตาฟโค้ช ESPN รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจในตัวแกรี่โอนิลเทรนเนอร์ของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ให้เข้ามารับบทบาทสตาฟโค้ช ซึ่งยังไม่ทราบลักษณะที่แน่ชัดถึงรายละเอียดบทบาทที่เป็นไปได้ของโอนิลแต่เป็นที่เข้าใจกันว่าเขารับทราบถึงความสนใจแมนยูไนเต็ดแล้ว ขณะเดียวกันก็ยังไม่แน่ชัดเช่นกันว่าโอนิลจะเข้ามาเป็นทีมงานของอริกเทนฮากหรือไม่เนื่องจากผู้จัดการทีมชาวดัตช์กำลังเก้าอี้ร้อน ชัยชนะในเอฟเอคัพเหนือลิเวอร์พูลก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติอาจทำให้เทนฮากโล่งใจได้บ้าง แต่บอร์ดบริหารของสโมสรก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะยังอยู่คุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่ สำหรับโอนิลเพิ่งเข้ามาคุมทีมวูดเพียงไม่กี่วันก่อนเริ่มฤดูกาลปัจจุบันทำผลงานได้น่าประทับใจพาสโมสรรั้งอันดับ 9 ในศึกพรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านั้นนายใหญ่วัย 40 ก็ช่วยให้บอร์นมัธรอดพ้นจากการตกชั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกด้วย เขาจะมีสัญญา 3 ปีกับวูฟซึ่งนั่นทำให้แมนยูจะต้องจ่ายค่าชดเชยเพื่อดึงตัวมาที่สโมสร ใครดีใครได้จัดประมูลสัญญาฉบับแรกของเดวิดเบคแฮมที่เซ็นกับแมนยู สำนักประมูลของเมืองผู้ดีนำสัญญาฉบับแรกที่เดวิดเบคแฮมอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษลงน้ำหมึกกับปีศาจแดงออกประมูลแล้วโดยตั้งราคาเริ่มต้นที่ 4,200 ปอนด์หรือ 189,000 บาท สำนักประมูลในนอร์ฟอล์กเปิดเผยเมื่อวันที่ 26 มีนาที่ผ่านมา ว่าจะนำหนังสือสัญญาที่เบคแฮมลงน้ำหมึกกับผีแดงเป็นครั้งแรกในวัย 15 ปีเมื่อปี 1991 ออกประมูลเช่นเดียวกับสัญญาฉบับอื่นในเวลาต่อมาที่เขาจรดปากกากับปีศาจแดงรวมทั้งสิ้น 6 ฉบับ ทั้งปี 1993 ถึง 1997 ปี 1995 ถึง 1999 ปี 1996 ถึงปี 2001 ปี 1998 ถึง 2003 และปี 2002 ถึง 2005 โดยหวังว่าจะได้ราคาประมูลระหว่าง 7,000 ถึง 10,000 ปอนด์ แต่คาดว่าสัญญาฉบับแรกสุดของเขากับถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดน่าจะได้รับความสนใจจากนักสะสม แต่คาดว่าสัญญาฉบับแรกสุดของเขากับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะรับความสนใจจากนักสะสมสิ่งของในวงการฟุตบอลมากที่สุด มีการเปิดเผยว่าหนังสือสัญญาทั้ง 6 ฉบับ นอกจากจะมีลายเซ็นของเบคแฮมแล้ว มันยังประกอบไปด้วยลายเซ็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งเอเย่นต์และตัวแทนสโมสร สำหรับกำหนดวันประมูลจะมีขึ้นในวันที่ 9 เมษายนเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น โดยพรีเมียร์ลีกและสมาคมฟุตบอล หวังว่าจะมีคนผู้เข้าร่วมสนใจร่วมประมูลจากทั่วโลก เบาใจได้ลือหึงยูฟ่ารับปากแมนยูไม่มีปัญหาเรื่องโควต้าทั่วยุโรป เดลิเมลสื่ออังกฤษตีข่าวยูฟ่ารับปากปีศาจแดงว่าพวกเขาจะไม่มีปัญหากับสิทธิ์การได้เล่นทั่วยุโรปแน่ ต่อให้เจ้าจิมแรดคลิฟหนึ่งในผู้ถือหุ้นของทีมจะเป็นเจ้าของนิดอยู่ด้วยก็ตาม ยูฟ่ารับประกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าพวกเขาจะไม่เจอปัญหากับโควต้าการเล่นรายการทั่วยุโรปในฤดูกาลหน้าแน่นอน โควต้าทั่วยุโรปของปีศาจแดงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจในระดับหนึ่ง เพราะยูฟ่ามีกฎห้ามทีมที่มีเจ้าของเดียวกันลงเล่นทั่วยุโรปในรายการเดียวกัน โดยหากเกิดกรณีแบบนั้น ทีมที่ได้อันดับ กับเกมลีกในประเทศต่ำกว่าจะต้องหล่นไปเล่นในรายการที่เล็กกว่า ยกตัวอย่างเช่น ทีม A กับทีม B ได้สิทธิ์เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากการจบซีซั่นได้อันดับ 3 และ 4 ของลีกในประเทศตัวเองตามลำดับ แต่ B ต้องไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกแทนเป็นต้น ทั้งนี้เซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเพิ่งได้เข้าถือหุ้นของปีศาจแดงเป็นจำนวน 25% แต่ทุกวันนี้เขาก็เป็นเจ้าของทีมนีซทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสอยู่ด้วย และจนถึงตอนนี้ทั้งสองทีมก็กำลังอยู่ในพื้นที่ได้ลุ้นโควต้าของการเล่นทั่วยุโรป ทำให้ก่อนหน้านี้มีการระบุว่าแมนยูจะได้รับผลกระทบอย่างมากจากกฎข้อนี้ของยูฟ่า